ต้องขอกราบสวัสดีธรรมะเชิมหนูแทนด้วยนะคะวันนี้ของผมมา วันนี้เราก็จะมาพา <coughs> วันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่องพี่ผม หลังจากเมื่อวานที่ผมโปรโมทไปแล้วเนี่ย คือมันภาพมันเป็นแบบมุมมือทุกคนอาจจะแบบ มองไม่เห็น <coughs> มองไม่เห็นเนี่ย โอเค ช่องพี่ผมเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะ โอเคช่องนี้เลยนะช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ที่ที่ผมชี้ไว้เนี่ยช่องเนี้ย ช่องนี้เลยนะ เมื่อก่อนเราเคยอัศดีนตุ้ยเราเคยแบบ เล่นด้วยกันไหมครับด้วยกันนะสมัยนี้เนี่ยโห รู้สึกเหมือนผ่านไปเร็วมากเลยฮะ จะทำเสียงอย่างนี้ทำไมเนี่ย คือ เขาเนี่ยอัศดีนด้วยกันนะฮะ เนี่ยช่องนี้เลยช่องนี้เลย เอ้ยเอ้ย อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ โอ้โห มีคนดูสามร้อยสามสามครั้ง อันนี้ก็ หวังว่าคลิปเขาจะแบบไม่โดนแบนนะเนี่ย เนี่ยพี่พี่เคอาเคสองคลิปเลยเนี่ย อะไร หนึ่งมีจริงเป็นสอง คือ คืออะไรอะ บอกไม่รู้นะก็อย่าลืมมา ช่วย ติดตามช่องนี้ด้วย ช่องขจรหรือเปล่า ผมเรียกถูกไหมช่องกระชอ ช่องใช่ชื่อช่องว่าขจรหรือเปล่า ขจรเอา ผมไม่รู้ว่าไป search หากันเองเลยนะ เอ๊ะ อุ๊ยอย่าลืมกดติดตามกด กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกดทุกอย่างยกยกเว้นเลิกติดตามนะ ยกเว้นห้าม ห้ามกดกดติดตามสามด้วยสองครั้งนะ อย่ากดเลย